ให้คุณตั้งใจไว้ว่าถ้าธุรกิจเดิมที่คุณทำอยู่ไม่ดีครับ ให้ทิ้งไปครับ แล้วเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ทำงานใหม่ๆสำหรับแฟนๆ YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ เราเริ่มต้นตั้งแต่ปีแรกนักษัตรแรกคือคนเกิดปีหนู ปีหนูในเดือนนี้จ่อเจียซิงฮะเจี้ยชัย เจียซิงคือการติดต่อพบปะการเจรจาการได้ไปทำงานบุญ เพราะนั้นคนเกิดปีหนูมีการเดินทางไปติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่อาหารการกินคล่องตัวขึ้น ไปเจอเชี่ยใช้ไปติดต่อและดีไม่ดีพบกับความรักนะแม่ก็ให้การช่วยเหลือนะการเงินเก่าสนับสนุนออกมาช่วย ดังนั้นคนเกิดปีหนู ให้คุณตั้งใจไว้ว่าถ้าธุรกิจเดิมที่คุณทำอยู่ไม่ดีครับ ให้ทิ้งไปครับ แล้วเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ทำงานใหม่ๆดีกว่าอย่าทู่ซีขาดทุนมาแล้วหนึ่งปีอย่าไปสู้แล้วครับเลิกไปเลยแล้วเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะดีกว่าแต่พยายามรักษาเครดิต การเริ่มต้นมันก็จะเหนื่อยหน่อยเพราะเครดิตเราก็ต้องสร้างขึ้นไปใหม่แต่ไม่ต้องกลัวครับ ปลาย ปลายปลายเดือนคุณจะดีขึ้น ส่วนคนที่ทำงานประจำอยู่ จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้น คำว่าเลื่อนขั้นไม่ใช่คุณสบายขึ้นมีงานต้องรับผิดชอบมากขึ้น แต่สุดท้ายแล้วคนเกิดปีหนูอู่กุ้ยนังเข้ามาช่วยมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนรอดปลอดภัย เรามาดูต่อสำหรับคนเกิดปีวัวในเดือนนี้ ปีวัวเจอชิกสัว การต่อสู้แข่งขันคุณจะรู้สึกว่ามั่นคงหนักแน่นยิ่งขึ้นเพราะตัวชิกสัวนั้นเป็นแบบนักเลง นักเลงไปทางที่ดีเจอเพียงอิงความคิดความอ่านของคุณกว้างไกลอยากจะทำอะไรให้มันสำเร็จรวดเร็วยิงนกทีเดียวโป้งอาจจะหล่นเป็นสองตัวนี่คือความคิดของคุณครับทำให้ตัวคุณนั้น เดือนนี้สังคมเด่นดัง โดดเด่นเด่นดังใช้จ่ายมากแต่กระเป๋าแฟบ กระเป๋าแบนแฟนทิ้งนี่คือปีวัวให้ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ อย่าไปทู่ซีอะไรที่ไม่ไหว ลุกขึ้นแล้วมึนๆขอให้นั่งสักพักหนึ่งไปก่อนเดือนนี้วัวสุขภาพย่ำแย่มาก แต่ ผู้หญิงมักจะมีโอกาส กับแม่ผัวนั้นสนิทสนม เป็นการดีมากกว่าใครอื่นชีวิตครอบครัวมีความสุขครับ เรามาดูต่อคนเกิดปีเสือ อู่เกียบชัย เกียบชัยตัวนี้แล้วในเดือนนี้นอกจากคุณจะนั่งท่ามกลางสมาคมนักนินทาแห่งประเทศไทยไม่ต้องกลัวครับเกียบชัยตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นให้คุณมีพลัง ไม่อ่อนแอ ไม่ใช่เกียบใช้มาแย่งโชคแต่เกียบใช้มาเพิ่มพลังเฮ้ยไอ้นั่นมัน มันเก่งกว่าเราแต่เราต้องให้ดีกว่านี่คือตัวเก็บใช้ส่งผลดีมาเจียซิงคืออาหารการกินบริการทำให้ทุกอย่างที่คุณทำออกคำพยากรณ์เลยธุรกิจของคุณราบรื่น ที่ไม่สู้กลับมาสู้แปลว่าวัวกำลังถอดหัวจะวิ่งแล้วแต่แป๊บเดียวหันกลับมาชนก้าวหน้าก้าวไกลดีกว่าคนอื่นครับอุปสรรคง่ายๆ แก้ไขได้เกิดสิ่งดีๆในชีวิต แปลว่าคิดว่าแพ้และกลับชนะได้เจอสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนั่นคือคนเกิดปีเสือครับเรามาดูถึงคนเกิดปีกระต่ายครับเหนื่อยครับ ปีเกียงปีเกียงนั้นเกินเป็นพี่น้องครับ พี่น้องเพื่อนฝูงที่รักใคร่ชอบพอกันดี แต่ไม่ใช่ว่าดีนะครับไอ้ปีเกียงตัวนี้มาเจอเสียกัว เสียกัวคือมีดฆ่าขุนนาง อ่า มันพกมาด้วย มึงดีเกินกู กูจะเล่นมึงคำพยากรณ์ผมเลยออกมาว่าคนเกิดปีกระต่ายในเดือนนี้ครอบครัวจะขาดความสามัคคีชิงดีชิงเด่นขึ้น งานเหน็ดเหนื่อยแบกภาระรายได้ผลตอบแทนนั้นน้อยมากครับ ส่วนมากคนกันเองมักจะสร้างปัญหาให้ปวดอกปวดใจญาติวุ่นวายเจอพี่น้องรบกวนตลอด นั้นกระต่ายนั้น เหนื่อยแทนครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ